ครับ สวัสดีครับ แฟนๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับสิทธิศักดิ์นะครับ หนึ่งหกแปด วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาพยากรณ์นะครับ ตามหลักหัตถศาสตร์นะครับ หรือเป็นการวิเคราะห์ลายมือนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลายมือคนรวยนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ลายมือคนรวยนะครับ จะเป็นเส้นตรงนะครับ ขึ้นนะครับ บริเวณเนินอาทิตย์นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเส้นตรงขึ้นนะครับ แต่ว่าเส้นตรงขึ้นเนี่ยจะขึ้นไม่สูงไปถึงในส่วนของตัวข้อมือนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ถือว่าดีนะครับ เส้นสองก็อยู่ตรงบริเวณนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยหรือเนินพุทธนะครับ นี่นะครับ ลักษณะที่ขึ้น ก็จะมีสองเส้นนะครับ ลายมือคนรวยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในส่วนของมาดูเส้นหลักนะครับ ในลายมือนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เส้นหลักเนี่ยก็จะบ่งบอกนะครับ ถึงภาพรวมทั้งหมดนะครับ ในส่วนของเส้นหลักก็จะมีเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ เส้นหลักนะครับ เส้นแรกนะครับ ก็จะเป็นเส้นชีวิตนะครับ อยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นี่แหละนะครับ ลากผ่านลงมา นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวจะวาดให้ชัดๆนิดนึงนะครับ ในส่วนของเส้นนะครับ เส้นชีวิต ถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับ จะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะนะครับ ลักษณะของเส้นชีวิตที่ดีนะครับ แล้วก็เข้มนะครับ ไม่มีเส้นตัดนะครับ ไม่มีเส้นตัด แล้วก็ไม่เป็นเกาะนะครับ แล้วก็ไม่ขาดนะครับ ถ้าขาดก็จะเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ตามช่วงของเวลาชีวิตนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำว่าในส่วนของเส้นชีวิตเนี่ยต้นกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมา ภาพรวมนะครับ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงสิ้นสุดเนี่ย ในตำราหัตถศาสตร์เขาให้ไว้ที่เจ็ดสิบนะครับ เราก็จะสามารถไล่ได้เลยว่าช่วงชีวิตไหน ที่เรามีเส้นขาด หากเส้นขาดนะครับ หรือเป็นเกาะ ถ้าเป็นเกาะก็จะเกี่ยวกับโรคภัยนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของร่างกายของเราเนี่ยแหละ เส้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นเส้นสมองนะครับ บางคนก็เส้นสมองสั้นแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดก็จะไม่ค่อยเฉลียวฉลาดนะครับ ถ้าลักษณะเส้นสมองสั้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าลักษณะเส้นสมองยาวนะยาวมาแบบนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกถึงนะครับ บุคคลคนนั้นนะครับ จะมีปฏิภาณไหวพริบ นะครับ จะมีความเฉลียวฉลาดสูงนะครับ ถ้ายาวแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับ ก็จะ ขึ้นนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนินพฤหัส เนินพฤหัสก็คือนิ้วชี้ของเรานี่แหละนะครับ ถ้าเส้นใจหรือเส้นจิตใจวิ่งขึ้นเนี่ยแสดงว่า ท่านนะครับมีโอกาสเป็นเจ้าคนนายคน นะครับ สามารถชี้นิ้วสั่งงานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นดีๆนะครับ อีกเส้นหนึ่ง ในส่วนของลายมือของเรานะครับที่เกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ขึ้นไปตรงเนินพฤหัสเลยนะครับ แล้วก็ชี้ตรงเนินพฤหัสนะครับ เส้นนี้เขาบอกว่าเป็นในส่วนของเนินคุณธรรมนะครับ หรือในยะหนึ่งนะครับ ถ้าวิ่งมาแล้วก็อยู่ตรงนิ้วกลางเนี่ย แสดงว่าเพื่อนฝูงไม่เยอะนะครับ ชอบใช้อำนาจนะครับ แต่ถ้าวิ่งขึ้นไปนี้แสดงว่าเพื่อนฝูงมาก มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ แต่ว่าเส้นวันนี้นะครับที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือเส้นที่ขึ้นตรงเนินอาทิตย์นะครับ เส้นตรงลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นตรงขึ้นตรงเนินพุธนะครับ ลายมือนี้เขาเรียกว่าลายมือคนรวยนะครับ ซึ่งลักษณะแรกนะครับที่ วิ่งขึ้นตรงเนินอาทิตย์เนี่ย ก็จะเกี่ยวกับชื่อเสียงนะครับ เกียรติยศชื่อเสียงนะครับ บุคคลรู้จักเยอะนะครับ ส่วนเส้นที่สองนะครับที่วิ่งขึ้นตรงเนินพุธเนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ การงานมั่นคงนะครับ การเจรจาพาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะที่มาผนวกกัน ผนวกกันเสร็จเนี่ยก็จะมีความมั่งคั่งนะครับ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ แล้วก็ ดวงทางการเงินดีนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ ก็เลยมาสรุปภาพรวม นะครับ ก็เลยบอกว่า ลายมือแบบนี้นะครับ มีเส้นขึ้นตรงเนินอาทิตย์แล้วก็เนินพุธเนี่ย ท่านนะครับก็เป็นลายมือคนรวยนะครับ ท่านก็จะมีเงินมีทองนะครับ ร่ำรวยอย่างเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ